สวัสดีครับอิสานบ้านเฮาครับมื้อนี้มาเปิดหน้างานใหม่นะครับปูกระเบื้องครับมื้อนี้ครับ มาไกลไกลครับมื้อนี้ครับ มาหนองเซาครับจังหวัดนครพนมครับนี่ครับ มื้อนี้มาสายครับเพราะว่ากว่าสิมามาหาลายหาหยังครับ ก็เลยปูได้ส่ำนี้แหละพี่น้องครับนี่ปูกระเบื้องครับนี่ แผ่นหกสิบครับนี่ครับแกรนิโตนะครับ นี่ครับปูได้ได้ประมาณห้าตารางครับแล้วผู้หนึงก็ปูนี่ทั้งนี้นะครับนี่ ทั้งนี้นะครับปูนะครับ เป็นลายแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นคันเป็นคันครับปูกระเบื้องครับ นะครับ อันนี้ ปาดท่อน้ำยังบ่ได้ปาดนะครับนี่ นี่ครับ ท่อน้ำยังบ่ได้ปาดมื้ออื่นผมสิมาปาดท่อน้ำเป็นอ่างใหญ่นะครับอ่างยากุซี่นะครับนะ อ่างนอนนะครับนี่อ่างน้ำใหญ่ ทำความร้อนครับ เวลาหนาวครับ สายไฟปาดไว้น้อยเดียวครับผมปาดไปครับสายไฟครับ นี่ครับ สายไฟผมปาดไว้น้อยเดียวครับมื้ออื่น ไล่ปาดแล้วครับจังจังสิปูกระเบื้องครับ ผมสิได้ไล่ปาดแล้วปูกระเบื้องครับ พูดแล้วปูสุดฟ้าแล้วครับโอ้ สูงสุดแล้วครับมื้อนี้ครับปูครับ กระเบื้องแผ่นละหกแผ่นหกสิบครับ นี่ครับ มาสายครับมื้อนี้และอีกอย่างหนึ่งเพื่อมาหาลายเนาะครับ หาลายหาหยังไว้นะครับนี่ ก็เลยช้าหน่อยจักหน่อยครับมื้ออื่นมาแต่เช้าครับมาเฮ็ดงานครับ ยังหลายอยู่ครับหลังคาหลังเคอก็แม่นเบิดครับ ข้างนอกเลยครับยังบ่แล้วครับ ยังหลายครับนี่ครับ ที่ก็มีครับ ฝ้ายังบ่แล้วครับฝ้าก็ดิ ครับ ฝ้ายังบ่แล้วครับฝ้า ฝาผนังนี่ปูเบิดครับกระเบื้องครับ ฝาผนังนี่ครับ ปูมาปูมาพี่ครับ ครับ ครับ ฝาผนังครับ อันนี้พื้นครับ พื้นนี่เป็นแกรนิโตก็สิได้ปูคือกันครับ ยังบ่แล้วครับไปทางพู้น โอ้ ครับ ยังหลายครับงานครับโอ้ มาฮอดพี่ครับ นี่นะครับนี่ ครับ นะครับ โค้งไว้ครับหลังคายังบ่ได้มุงครับนี่ พื้นนี่ยังบ่เทนะครับนี่ พื้นยังบ่ได้เทนะครับ นะครับยังหลายครับพื้นก็นี่ โอ้ อันนั้นแล้วแล้วครับขัดมันครับ ขัดมันสีเขียว นี่ครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับนี่ ยังบ่แล้วครับ ประมาณ สองสาม เดือนครับจั่งสิแล้วครับ ได้เวลาแล้วครับผมผมก็สิเมือคือกันครับ ทางไกลครับ มันสิค่ำครับ ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ